สำหรับใครที่กำลังมองหาและรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะฮะก็อย่าลืมร้านนี้เลยนะจอห์นชาวไร่นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยด้วย รับเติมเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Black Clover M One Punch Man World Ragnarok Idle Adventure และตอนนี้นะครับร้านจอห์นชาวไร่กำลังเปิดรับสมัครสตรีมเมอร์เพื่อที่จะโปรโมทร้านเติมเกมอยู่นะฮะใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปคุยรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับสามารถที่จะ add ไลน์ติดต่อไปที่ร้านได้เลยนะครับอยากได้รับส่วนลดในการเติมเกมลงไปอีกง่ายๆครับเพียงแค่นายบอกว่ามาจากช่อง jshow ก็จะได้รับส่วนลดลงไปอีกด้วยนะที่จะเติมเกมมือถือในราคาถูกอย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับฉันก็จะมาแนะนำเกมใหม่นะกับเกมที่มีชื่อว่า SNK Fighting Master เปิดให้บริการแล้วนะครับบน store ไทยเฉพาะ Android อย่างเดียวเท่านั้นนะโดยตัวเกมจะมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้ตะลุยด่านก็คือ Idle นั่นเองอะเนาะขนทัพตัวละครในเครือ SNK มาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นอิโอริอาเทนาเคียวไมฮาโอมารุแล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยดีนะครับเบื้องต้นตอนเนี้ยเซิร์ฟมันก็จะมีอยู่แค่เซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเคียวคุซานากิ101ลุยไปเลยละกันว่ากันว่าเกมนี้นะครับจะมาคว่ำฮงไกล้มเกนชินสยบ One Punch Man World ด้วยก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ตอนแรกเขาก็ให้เราเลือกนะว่าจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายนะครับแน่นอนละผู้หญิงแล้วเราก็ตั้งชื่อไปฮะจอยโช โอ้ยภาพค่อนข้างโอเคอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้เราก็รับบทเป็นเคียวเนาะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ เออว่ะแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ แล้วก็มีเบนนี่มารูมาช่วยเราต่อสู้ด้วยจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านล่างขวามือตรงเนี้ยมันจะมีการปรับแต่งอะไรด้วยนะแล้วก็เร่งความเร็วได้ด้วย เสียดายอยากให้มีภาษาไทยว่ะ การเคลื่อนไหวต่อสู้อะไรเงี้ยนะทำได้ดูดีอ่ะ เป็นไงครับ เอฟเฟก ท่าทางจะต้อง stream แล้วล่ะ เจอกันในไลฟ์แน่ครับเกมนี้ โอ้โหเบนนี่มารูโคตรเท่ อันนี้ก็คือตัวละครเบื้องต้นที่ทางตัวเกมให้เรามาเนาะ3-2 แอนดี้โบกะ ไอตัวข้างหน้าผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรโกโลป่ะ โกโลไดมอนด์ นี่ไงถ้าไม่ตายมาแล้ว ด้านซ้ายล่าง จึ๊บ อุ้ยมีการเรียกเพื่อนมาด้วย โอ้โห แม่งฟาด อ๋อก็คือตัวหลักเราเมื่อกี้เนี้ย เรียกมาได้ด้วย ได้อะไรมาครับเนี่ย40เพชร 30,000 ทองโอ้ยแป๊บเดียวก็เปิดกาชาได้แล้วนี่ Recruitment อ๋ออันนี้ก็คือฉากกาชานะจะเห็นได้ว่ามีอยู่3ตู้ด้วยกันโอเคสุ่มไปก่อนแล้วกันอันนี้ผมว่าน่าจะล็อกอะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้ตัว ไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ จะดูซิว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับได้เป็นโกโร่ไดมอนด์ตำแหน่ง defense ก็คือแท้งนั่นแหละนะครับตัวละครระดับ R เท่านั้นน่าจะกากอะ line up อันนี้ก็เป็นการจัดตำแหน่งตัวละครในทีมของเราแหละ ใส่ได้ทั้งหมด น่าจะ6ตัวละครนะเมื่อกี้นี้แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันมีในส่วนของสัมพันธ์ด้วยนะถ้าเกิดเรามีตัวละครครบตรงนี้มันก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะมันใส่ตัวละครได้6คนนะด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ด้านขวามือเนาะ อันนี้เพิ่มเลเวลตามปกติเลย ตอนนี้ทีมของเราก็มี3ตัวละครแล้วนะครับ กด auto ได้ด้วยทางขวามือล่าง การ combo ค่อนข้างที่จะลื่นไหล เอฟเฟกต์ skill น่าจะปิดเปิดได้นะผมว่า เวนได้เจอตะลุงหมัดเมา ตายซะคนแก่ก็ไม่เว้นละครับ อะไรวะนะโอ้โหเด้งเลย <laughs> กดเร่งความเร็วอีกได้ไหมเนี่ย น่าจะเต็มที่ประมาณคูณ2นะผมว่า จับทุ่ม ยังไงพวก ฟาดเข้าไปดิจังหวะนี้ โอโล ยังไงเดียวหน้า เฮ้ยมันจุดระเบิดว่ะ มันจุดระเบิดที่ท้องอะเมื่อกี้เนี่ย ก็น่าที่จะไม่มีปัญหาอะไรปัง เรียบร้อยเอาอีกแล้วครับ หนึ่งทีอีกแล้วครั้งที่2เพื่อนๆได้ตัวอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะล็อกหรือเปล่าวะนะ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอาเทน่าว่ะน่ารักอะเป็นสาย support ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นตัว heal อะเป็นตัวละครระดับ R นะครับตัวนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าตัวเกมจะมีแจกอะไรบ้างนะครับอ้อแล้วก็เกมนี้นะครับไม่มีโค้ดนะ โอ้โห อะไรวะน่ะ เด้งไปหมดเลยเฮ้ย โอ้เยี่ยมเลยว่ะ อันนี้คือไมชิรานุอิโอ้โหแล้วดูท่าเลยครับน่องขาวๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าแพ็คเนี้ยถ้าเกิดใครที่สนใจอ่ะจะต้องเติมเท่าไหร่นะครับ60 diamond เนี่ยมันน่าที่จะเป็นอันนี้หรือเปล่าฮะ60 diamond เราก็ต้องเติม 0.99 ก็เท่ากับ30 กว่าบาทอะเนาะประมาณนั้น35 บาทอะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะแล้วเราก็จะได้ตัวนี้เลยเจมๆมี Battle Pass ด้วยนะครับทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเพชรล้วนๆเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะแพ็คนี้ก็ประมาณ15เหรียญไปแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของภารกิจ7วันด้วยนะสามารถที่จะขึ้นตัวละครอาเทนาเป็นระดับ UR ได้เลยนะครับก็อย่าลืมมาทำกันด้วยล่ะเป็นภารกิจ7วันที่ค่อนข้างดีอยู่นะแล้วก็มันจะมีอีกส่วนหนึ่งครับก็คือทีม Breakthrough ตรงนี้มันก็จะเป็นภารกิจเกี่ยวกับอัพตัวละครนะเนาะเราก็ต้องมาดู quest ตรงเนี้ยนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรอะเนาะได้เพชรค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะใครที่สนใจจะเล่นเกม SNK Fighting Master นี้นะครับก็สามารถกดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวเอาไว้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปปั้นตัวก่อนละแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ